สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดูนะคะเพื่อนๆว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านกันนะคะ ใครที่ลงทะเบียนไว้ปีที่แล้วนะคะ สามารถเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดูผลพิจารณาได้นะคะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังก็เริ่มจะทยอยประกาศผลแล้วเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ เข้าให้ถูกหน้าเว็บไซต์นะคะ ต้องเข้ามาที่นี้นะคะเว็บ welfare.mof.go.th นะคะเพื่อนๆ อย่าไปคลิกลิงก์อื่นนะคะ ต้องเป็นลิงก์ของ รัฐบาลที่ถูกต้องนะคะ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ค่ะ เข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ คลิกตรงคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เราให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ดำเนินการใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่วันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่ให้ครบนะคะ ดูซิว่าเราจะผ่านการลงทะเบียนไหมนะคะ ถ้าใครผ่านแล้วก็ต้องทำการยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันตัวตนได้ในเว็บไซต์ แล้วก็ทางธนาคารที่ท่านได้ลงทะเบียน แล้วก็โทรไปสอบถามได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาคลิกดูกันนะคะ อ๋อของแอดยังไม่มีผลพิจารณานะคะเพื่อนๆ ถ้าผลพิจารณาผ่านตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ตรงนาฬิกาเนี่ยค่ะ ผ่านการลงทะเบียนไปเฉยๆนะคะ ผลยังไม่ออกนะคะของแอด เดี๋ยวก็รออัปเดตกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดออกเมื่อไหร่เดี๋ยวเป็นสีเขียวแล้วเดี๋ยวจะมาทำการยืนยันตัวตน รีวิวให้เพื่อนๆดูเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ประกาศผลอะไรนะคะ น่าจะ เร็วๆนี้ไม่เกินวันสองวันนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสิ้นเดือนแล้วเนาะ ทางกระทรวงการคลังเขาบอกว่าจะแบบผลพิจารณาจะทยอย ประกาศผลนะคะ ก็ติดตามข่าวสารข้อมูลอัปเดตทางช่อง Yexayaeaja Channel ได้เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากเพื่อนๆ ตลอดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ